ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์กดใครยังไม่กดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง วี ที พี ซี เอช ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกระดิ่งสองครั้งกิ้งกิ้ง
มาครับ มาทานผักด้วยกันครับ ผัดผักวันนี้ เมนูง่ายๆ ตอนเย็น ผัดผัก ผัดผัก เอ่อเขาเรียกซีอิ๊วกับกะหล่ำ กะหล่ำนะ กะหล่ำซีอิ๊ว วันนี้มีแต่ผักอย่างเดียวเลย ไม่มีเส้นละ ก็กินกับข้าวครับ ข้าวเปล่า ข้างหลังนี่ข้าวเปล่า กักตัว ช่วงนี้ อืม กะหล่ำปีนี่ ก็ฉีกฉีกฉีกแล้วก็เอาไปผัดใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อย จบ อันนี้ก็มากินกับผักสดได้ไง ก็มีโหระพาไป ผัด ด้วยนะ มีทั้งสด มีโหระพาสดด้วย มีต้องร่วมร่วมที่ผัดไปด้วยนะ หน่อยนึงให้มันหอมหอม ก็อาหารว่างธรรมดาธรรมดานี่แหละ <laughs> วันนี้กินข้าวมันเละๆหน่อย จะได้ย่อยง่าย เราจะกินอะไรเผ็ดๆหน่อยไม่มี น่ากินพริกเลย กินคนเดียวเอากินให้หมดอะ ไม่เหลือไว้แล้ว <laughs> ผัดผักครับผม มากินต่อเมื่อกี้ลืมใส่ไมค์บลูทูธ อันนี้จะเสียงดังนิดนึง ให้มันมีเสียงดังขึ้นมาหน่อยนึง เสียงดังก็แม้กระทั่งตอนเคี้ยวเลยนะ <laughs> ไมค์และหูฟังบลูทูธ ก็นวัตกรรมของโทรศัพท์เนาะ แต่ไปไปธนาคารนี่ไม่ต้อง ไปละ บอกการเคี้ยวที่ดีต้องต้องเคี้ยวประมาณยี่สิบคำ ยี่สิบคำก็เละหมดนะ ไปวันนี้มันไม่ค่อยได้รับรสอะไร เสลดยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่รับรสได้อยู่ เก็บตัวกักตัว เดี๋ยวมาทำคลิป กินมันไปอย่างนี้แหละ ผลไม้ก็หมดแล้ว นู่นแหละทำงานวันที่แปดนู่นแหละ เดือนหน้านู่น ไม่รู้อีกคนหนึ่งจะรอดหรือเปล่า ก็รอดูลุ้นวันที่ยี่สิบห้า ถ้าใครใครเป็นแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน แต่ กรอบดีมากเลย กรอบกรุบกรุบเลย โปรตีนก็กินเยอะไม่ได้กินจนเบื่อไปเลย แต่ก็อยากกินพวก ตำส้มตำเผ็ดๆนะ จะได้ ต่อมรับรสจะได้ขยายหน่อย อันนี้แบบธรรมดาธรรมดา กินก่อนนอนก็อย่างเงี้ยไม่ต้องเผ็ดมาก ผักอย่างเดียวบ้านนี้ ใครผักกินผักมาทางนี้ <laughs> แต่ผมมี อ่าโอกาสไปเที่ยวตลาดนะหาผักมาเยอะๆแต่มันกินไม่ทันอีกแล้วแหละ เนื้อทางร้านนี่จะใส่ตัว เต้าเจี้ยวไปด้วยนะ อันนี้ผมก็ เอาแบบธรรมดาธรรมดามีเศษซีอิ๊วก็ใส่ซีอิ๊วธรรมดาธรรมดา เสิร์ฟในร้านน่าจะแพงนะจานประมาณเนี้ยจัดได้สวย จากที่ผัก อ่าผักไม่กี่ตังค์ พอมาใส่ปุ๊บเนี่ยโอ้ยหลายตังค์เลยใช่ไหม โหระพาผัดกับโหระพา มีโหระพาสด ไว้ใส่ที่หลังแล้วก็โรยหน้ากับโหระพาที่กำลัง ที่จะกินนี่คือผัด ทุกอย่างว่าผมว่าเป็นผัดน้ำมันมากกว่า ก็ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์กดแชร์กดฟัง ดูคลิปนะครับเพราะช่วงนี้ก็คลิปกินอย่างเดียว กับคลิป ที่สาธยายเรื่อง ติดเชื้อนะครับ ขอบคุณมากฮะที่มารับชม บ๊ายบายไปละ